มาเก็บใบชะพู ถึงแล้ว มาเก็บพายใบชะพู ไปทำแกงหอยค่ะ ไม่รู้ว่าจังหวัดอื่นเรียกอะไร บ้านหมวยเรียกผักอีเลิศ ภาคอื่นเรียกใบอะไร ภาคกลางเรียกชะพู ใบชะพูกับหน้าหมวยใกล้ๆจะ เท่ากันละ ใบใหญ่ อันนี้หวานตามธรรมชาตินะทุกคน ไม่ได้ปลูก อะไรที่ไม่ได้ปลูกนี่ ออกดีดีออกสวยด้วยอะ อีหนูเอาไปปลูกนะอู้ยประคบประหงมยิ่งกว่า ยังไม่อยากจะโตเลย หนูไปซื้อต้นตะลิงปิงมาวันนี้วันจันทร์ ทุกวันจันทร์มันจะมีตลาดนะทุกคน กิน แล้วก็ได้ต้นตะลิงปิงมา ต้นแคมาปลูกอะไรเงี้ย ต้นละสิบบาท ซื้อมาฝังไว้เนาะเผื่อแบบได้กินอะไรอย่างเงี้ย กว่าจะได้กินไม่ใช่เดี๋ยวนี้นะทุกคน อีกสามปีข้างหน้าจะได้กินหรือเปล่า หายก่อน ถุงหนึ่งและยังไม่พอ ขออีกหน่อย ใครมาเนี่ย ของมาส่งหรือเปล่า เอา ได้หนึ่งกระสอบแล้ว หนึ่งกระสอบน้อยๆ ถ้ายิ่งเด็ดนี่ยิ่งออกหน่อนะ ยิ่งเด็ดยิ่งออก งูกัดแล้วเหรอ กลับบ้าน ไปหาผักอีตู่ต่อ ผักผักใบแมงลักทุกคน ภาคกลาง เอิ้นใบแมงลัก หมวยบ้านหมวยเอิ้นผักอีตู่ แล้วแต่นะ นครพนมเอิ้นผักอีตู่ หว่านไว้โหลดเนาะทุกคนเนาะผัก คะแนนหว่านไว้แม่ยังก็ได้กิน ขอแค่ที่บ้านมันมีทุกอย่าง ก็พอเนาะ ไม่พอไม่ได้ซื้อเขา ไป กลับบ้านกันเถอะ โอ้ย ออกแดด น่าจะขึ้นฟ้าหรือเปล่า ปิดไป ขึ้นฟ้าแน่ๆ นี่สวนผักอีตู่ ไปสวนผักอีตู่ต่อ หนูมีมะละกอเลยนะ นี่เดี๋ยวหนูมาชำมะละกอสวยมาก เห็นไหม เป็นตาตามตาตามพี่น้อง เนาะ นี่เพิ่นกำลังออกดอก เป็นตาตำให้ได้ พอได้กิน เดี๋ยวหนู เอามาชำ ถึงบ้านแล้ว